สาวคนนี้เป็นคนจีนชื่อว่าถิงถิงตอนแรกค่ะถิงถิงเองก็ไม่เคยจะเชื่อว่าประเทศไทยจะเจริญ
และ
หรือว่าจะมีอาหารอร่อยได้ขนาดนี้ เพราะว่าตอนที่เธอเรียนมหาลัยค่ะ เคยได้ยินสื่อจีนพูดว่าคนไทยจน แถมยังขุดดินกินเหมือนในหนังสารคดีในทวีปแอฟริกาพอถิงถิงเขามาเหยียบไทยค่ะ
แต่
สนามบินก็คือเนี้ยบเธอบอกว่าเธอจะใช้ชีวิตที่กรุงเทพไม่กี่วัน แล้วก็จะลงไปเที่ยวที่ภาคใต้อาหารมื้อแรกของถิงถิงค่ะ
และ
เธอตัดสินใจไปที่ถนนบรรทัดทอง สั่งเป็นผัดกุ้ง ผัดผักบุ้งไฟแดง แล้วก็มาม่าต้มยำ แล้วนี่ค่ะก็เป็นครั้งแรกของการกินอาหารไทยของถิงถิง เธอบอกว่ามาม่าต้มยำนี่เส้นคือเหนียวนุ่มพอดี แถมน้ำซุปก็มีหลากรสทั้งเผ็ดเปรี้ยวเค็มนิดหน่อย แถมยังบอกอีกว่าไม่มีสารปลอมแบบที่เคยเจอในบางบ้านที่จีน และประเทศไทยก็ไม่ได้อดอยากปากแห้งเหมือนที่สื่อจีนบอกเลย และถิงถิงค่ะเขาก็ติดใจกับมาม่ามากก็เลยไปซื้อมาม่าถ้วยเพิ่ม และเพื่อนของเขาที่ประเทศจีนก็บอกอีกว่าให้ลองเอากาแฟผสมกับนมดู รสชาติมันอร่อยมาก ถิงถิงค่ะเขาก็ลองทำตาม แล้วเธอก็บอกว่าสูตรเนี่ยมันสูตรผีบอกชัดๆเพราะกว่าจะนอนหลับนี่เกือบตี 4และก็ได้ไปลองผัดกะเพราที่ภาคใต้ถิงถิงบอกว่าน้ำตาแทบไหล ใครที่จีนบอกว่าคนจีนกินเผ็ดเก่ง ต้องมาลองกินพริกที่ไทยดูเพราะว่ามันเผ็ดมากจนลมออกหู ส่วนก๋วยเตี๋ยวเรือเธอก็ชอบมากเพราะเครื่องแน่นจนมองไม่เห็นเส้น น้ำซุปสีดำเข้มที่แตกต่างจากน้ำซุปสีแดงที่จีน ก็อร่อยและแตกต่างแบบคนละโลกเลย และถิงถิงบอกว่าประเทศไทยฉันให้แต้มชนะจีนไปแล้ว1คะแนน